สวัสดีค่ะยายปา Channel จ้าวันนี้ยายปา Channel นะคะจะมาพูดเกี่ยวกับเอกสารนะคะขั้นตอนการขอ Thailand Pass ต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะขั้นตอนการทำยายปาทำลงไปแล้วนะคะในคลิปเนาะนะคะลงไป search ดูได้นะคะขั้นตอนการทำ Thailand Pass นะคะวิธีการทำ Thailand Pass เนาะนะคะยายปาทำลงไปแล้วเนาะนะคะทีนี้มีเพื่อนเพื่อนอะมาขอให้ยายปาทำ คลิปเกี่ยวกับขั้นตอนการใช้เอกสารอะไรบ้างเนาะนะคะก็จะมีเพิ่มเติมด้วยคือบัตรประชาชนเนาะที่เขาเขียนมาคือพาสปอร์ตมีไอ้นี่แต่ไม่ได้เขียนว่ามีบัตรประชาชนด้วยนะคะที่ปาอ่านดูเนาะนะคะ แล้วก็นะคะแล้วก็มาตอบคำถามของเพื่อนๆนะคะเกี่ยวกับใบ ซี โอ เอ หรือ ซี โอ อี นะคะคือมีแล้วเราต้องทำใหม่ไหมเนาะอันนี้นะคะ ความคิดเห็นส่วนตัวนะเออใครจะคิดเห็นเหมือนยายปาหรือเปล่ายายปาปารูเนาะยายปาก็ได้รับเอ่อเอกสาร ซี โอ เอ เรียบร้อยแล้วหรือ ซี โอ อี เรียบร้อยแล้วเหมือนกันเนาะนะคะแต่ยายปาเดินทางวันที่สิบเอ็ดเนาะบางคนก็วันที่สิบสามอะไรเนี่ยนะคะ ท่านี้ความคิดส่วนตัวคือยายปากลัวไป ความกลัวมาเพราะว่าเคยมีประสบการณ์คือมันมีปัญหาเคยมีปัญหามาทีหลังย้อนหลังตลอดเนาะยายปาก็เลยเปลี่ยนยายปามีแล้ว ซี โอ เอ แต่ยายปาก็เลยหันมาทำ Thailand Pass ด้วยเพราะยายปาทีแรกทำก็ขุกขุกขักขักเนาะเพราะว่ามันเพิ่งเปลี่ยนแปลงใหม่พอเขาเปิดให้ทำวันที่หนึ่งปุ๊บยายปาก็ทำเลยเหมือนกันเอาของคุณตาก่อนนะคะคือทำก็อย่างที่ว่ายายปาบอกไป คลิปที่ว่าวิธีการลงนะคะคือยุ่งยากมากเนาะนะคะแต่พอเราทำเป็นปุ๊บมันก็ไม่ยุ่งยากนะคะมันก็ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากเนาะนะอะไรที่ทำเป็นแล้วมันก็เหมือนปอกกล้วยเข้าปากเลยค่ะเนาะทำใหม่ๆมันก็อาจจะยุ่งยากอยู่เนาะนะคะก็เหมือนทั้ง ซี โอ เอ หรือว่า Thailand Pass นี่แหละค่ะนะแต่ Thailand Pass เนี่ยทำอ่ะขั้นตอนมันก็จะง่ายกว่าเนาะนะคะง่ายกว่าจริงๆนะคะท่านี้ ว่า เอ๊ะมีใบแล้วเราต้องทำทำใหม่ไหมนะนี่มีเพื่อนๆถามยายปามาแต่ถ้าเป็นส่วนตัวของยายปาคือคุณทำใหม่ไปเลยดีกว่านะคะถ้าคุณเดินเดินทางแล้ว อ่าไม่ใช่วันที่หนึ่งที่สองอะไรเงี้ยนะหลังจากวันที่เจ็ดที่แปดไปเงี้ยคุณทำใหม่เลยดีกว่านะคะคุณทำ Thailand Pass ไปเลยดีกว่านะคะเนาะ เพราะว่าป้องกันไว้นะคะดีกว่าเราไปถึงเมืองไทยเอ๊ะ ถ้าเกิดเขาตรวจเนี่ย เอ้าเขาเปลี่ยน เขาเปลี่ยนให้ทำ Thailand Pass แล้วคุณยังใช้ ซี โอ เอ อยู่เหรออะไรเงี้ยมันก็จะมีปัญหาเนาะนะคะสู้เราเปลี่ยนใหม่ทำไปเลยนะคะยายปาก็ทำใหม่เหมือนกันเนาะยายปาก็มีทั้งสองใบนะ ซี โอ เอ ด้วยแล้วก็ Thailand Pass ด้วยเนาะนะคะมี คิว อาร์ Code เรียบร้อยแล้วทำยากไหมนะคะยายปาก็ ของคุณตาทำบ่ายโมงเซตบ่ายโมงเนาะ ก็ได้บ่ายสามนะคะส่วนของยายปา ก็สามชั่วโมงเหมือนกันได้เนาะนะคะก็คือได้ คิว อาร์ code มาเลยเนาะไม่ได้ไม่ได้นานไม่ได้ข้ามวันเนาะนะคะแต่เขาจะพอเราทำพิมพ์เอกสารเสร็จแล้วเขาก็จะบอกว่าเออประมาณหนึ่งถึงเจ็ดวันหรือหนึ่งถึงสามวันอะไรประมาณเนี้ยเนาะนะคะบางคนก็ รอ สามสี่วันก็ยังไม่ได้ก็มีเนาะนะคะก็ ไม่รู้นะว่ามันมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นอันเนี้ยเพราะว่าไม่มีใคร ตอบข้อซักถามใครได้นะคะตรงเนี้ยนะคะคือยายปาถึงเน้นว่า เวลาคุณลงกรอกข้อมูลอะไรก็ช่างนะคะกรุณาทบทวนดูให้แน่ชัดก่อนค่อยยืนยันตัวตนนะคะค่อยยืนยันนะพอเราพิมพ์อะไรเสร็จแล้วเราเลื่อนเลื่อนกลับมาดูย้อนหลังดูอีกหน่อยนึงมันก็ไม่ใช่ใช่เวลานานเรายืเราดูอีกทีนึงว่าเอ้ยเราพิมพ์ถูกต้องไหมอะไรไหมนะ พอเราถูกต้องแล้วเราค่อยยืนยันนะคะคือความแน่นอนดีกว่าเนาะพอพิษมาแล้วไม่มีใครมาตอบเราว่าเฮ้ยต้องไปเข้าแก้ไขตรงไหนบางทีเรารอไปแล้วรอไปอีกเราก็ไม่รู้ว่าเราผิดหรือไม่ผิดเนาะนะคะเราผิดหรือเปล่าหรือทำถูกหรือเปล่าเราไม่รู้เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ส่งข้อความอะไรให้เราเนาะอันเนี้ยนะคะก็นะคะมาค่ะ ยายปาก็จะบอกว่าเอกสารใช่อะไรบ้างนะคะการลง Thailand Pass นะคะก่อนจะได้รับ คิว อาร์ Code เนาะนะคะก็นะคะก็มีคนของคนไทยเลยก็มีหนังสือเดินทางนะคะหรือพาสปอร์ตนะจ๊ะนะคะเตรียมกองไว้เลยนะคะตรงหน้าเราเนี่ยนะคะเออแล้วก็สองบัตรประชาชนนะคะสองบัตรประชาชนสามใบรับรองฉีดโควิดทั้งเข็มแรกทั้งเข็มสองนะคะเป็นกระดาษ เอ สี่ ที่หมอให้มานะคะมันจะมีวันเดือนปีมีชื่อของเราแล้วก็มีอ่า ชื่อวัคซีนแล้วก็มีอ่า เข็มมันจะมีหนึ่งทับสอง สองทับสองอะไรประมาณนี้เนาะนะคะแล้วก็มี คิว อาร์ code นะคะตัวนี้เนาะนะคะ แล้วก็นะคะ หลักฐานการจองโรงแรมนะคะทางโรงแรมเนี่ย ไม่ใช่ว่าแต่ว่าเขาให้มาเป็นเอกสารเรียบร้อยแล้วนะคะเวลาเรามาพิมพ์มันจะมีหมายเลขโค้ดของทางโรงแรมด้วยแล้วก็ชื่อโรงแรมเราต้องลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ตั๋วเครื่องบินนะคะ เราต้องเตรียมปาเตรียมมากองไว้เลยก่อนที่จะทำนะคะก่อนที่จะทำอ่า Thailand Pass เนาะนะคะเอามาวางไว้นะคะพอเขาจะเอาอะไรเราเราก็พิมพ์ได้เลยนะคะทีนี้ขั้นตอนการพิมพ์อ่ะขั้นตอนแรกก็คือ อ่า เป็นข้อมูลส่วนส่วนบุคคลนะคะข้อมูลของเราเนี่ยนะคะเขาก็จะมีให้ลงพาสปอร์ตหมายเลขพาสปอร์ตอย่างนั้นอย่างนี้นะคะเออแล้วก็บัตรประชาชนวันเดือนปีเกิดของเราหมายเลขบัตรประชาชนเนาะนะคะขั้นตอนแรกเนาะนะคะ ก็แล้วก็มีอ่าอะไรอะ Gmail ของเรานะคะ Gmail เขาจะให้ลงสองครั้งนะคะครั้งแรกเซตปุ๊บแล้วก็มายืนยันครั้งที่สองอีกรอบนึงนะคะ นี่แหละค่ะที่ยายปาบอกว่ามันยุ่งยากตรง Gmail เนี่ยนะคะมายืนยันขั้นตอนที่สองก็คือถ้าใช้โทรศัพท์เนี่ยยายปาติดแดงตลอดเนาะยายปาใช้แท็บเล็ตมันก็เออโอเคหน่อยนะคะมันแดงโล่นะคะเนาะนะคะหรือจะให้ใครทำให้ก็ได้นะคะแต่ว่าใช้ Gmail ของเราก็ได้นะคะถ้าใครมีแท็บเล็ตหรือว่าใครมีคอมพิวเตอร์ แล้วก็เกี่ยวกับ เก่งเกี่ยวกับเก่งเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยถ่ายรูปถ่ายอะไรเงี้ยนะคะยายปาบอกเก่งเนาะนะคะเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคอมพิวเตอร์ก็ทำได้โทรศัพท์ทำได้แท็บเล็ตทำได้เนาะนะคะ นะแล้วก็นะคะหลักฐานการจองโรงแรมแล้วก็ตั๋วเครื่องบินเนาะนะคะ ก็ใช่แค่นี้แหละค่ะเนาะนะคะสำหรับชาวต่างชาติเนาะชาวต่างชาติก็มีหนังสือพาสปอร์ตนะคะใบรับรองฉีดโควิดนะคะประกันประกันอ่าประกันอะไรนะประกันโควิดนะคะประกันโควิดห้าห้า ห้าหมื่นดอลลาร์ขึ้นไปเนาะนะคะแล้วก็มีหลักฐานการจองโรงแรมนะคะชาวต่างชาติเนาะแล้วก็ตั๋วเครื่องบินเนาะนะคะนี่แหละจ้ะเนาะยายปาจะมาทบทวนอีกทีคนไทยนะคะเอกสารคือหนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ตเนาะเตรียมไว้บัตรประชาชนนะคะแล้วก็ใบประกันโควิดนะคะใบรับรองใบรับรองฉีดโควิดนะคนไทยเนาะแล้วก็ หลักฐานการจองโรงแรมแล้วก็ตั๋วเครื่องบินเนาะนะคะเพราะว่าตั๋วเครื่องบินนี่เขาไม่ได้ให้ถ่ายรูปนะเราต้อง พิมพ์ หน้าสุดท้ายอ่ะมันจะมีตั๋วเครื่องบินกับโรงแรมเนาะนะคะก่อนที่จะยืนยันลงไปนะคะก็คือ เขาจะให้เราพิมพ์ อย่างโรงแรมเนี่ยก็จะมีพิมพ์ชื่อแล้วก็มีหมายเลขแล้วก็ไอ้ทางไอ้เครื่องบินนี่ก็จะให้พิมพ์หมายโค้ดของไอ้ ตั๋วเครื่องบินนะคะหมายเลขตั๋วเครื่องบินนะคะ นั่นแหละค่ะเนาะนะคะอันนี้ยายปาก็มาบอกมากล่าวกันนะคะที่เพื่อนๆสงสัยเนาะนะคะว่าใช้ขั้นตอนการลงการขอ Thailand Pass เนี่ยนะคะต้องใช้เอกสารอะไรเนาะนะคะคลิปนี้ยายปาก็มาบอกแล้วว่าเกี่ยวกับ ซี โอ เอ นะคะที่มีแล้วนะคะแต่ว่าได้รับมาแล้ว แต่ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงมาใช้ Thailand Pass ไหม ให้ยายปาตอบยายปาบอกทำใหม่ไปเถอะค่ะ <laughs> แต่เราก็เอาติดไปถือว่าเราเออทำเผื่อไปเนาะป้องกันไว้นะคะพอยายปาเคยมีปัญหาแบบ เดินทางไปแล้วนะคะเขาให้ใช้ตัวนี้นะคะแล้วเปลี่ยนแปลงมาใช้ตัวนี้นะคะแล้วไม่ได้ทำไปนะผลสุดท้ายมันก็มีปัญหาแต่เราทำไปอ่ะป้องกันไว้ดีกว่าเนาะนะคะ ผิดพลาดมาทีหลัง เบื่อรำคาญพูดมากเนาะ เออเอาคลิปนี้ก็ยายปาก็มาบอกไขข้อข้องใจแล้วนะ ซี โอ เอ นะคะเปลี่ยนใหม่เลยดีกว่านะคะถ้าเดินทางหลังวันที่หลังวันที่สามที่สี่มาเนี่ยเนาะเปลี่ยนใหม่เป็น Thailand Pass มันใช้เวลาไม่นานแต่เราก็ถ้าเกิดว่ามันออกไม่ทัน บางคนก็ Thailand Pass ทำสามสิบวันแล้วไม่ได้ก็มีนะคะเพราะว่าไม่รู้ว่าไปผิดอะไรหรืออะไรเขาไม่มีใครมาไขข้อข้องใจอะไรเราได้หรือมาตอบคำถามเราได้นะคะ ก็ เราก็ยังถือใบ ซี โอ เอ อยู่นะแต่ถ้าใครจะเดินทางอะไรเงี้ย อีกอีกสองสามเดือนเดินทางเนี่ยทำไปก่อนเลยเนาะนะคะเนี่ยยังเกี่ยวกับวีซ่าเหมือนกันนะคะตอนนี้กำลังปวดหัวอยู่เลยเนาะวีซ่านะคะยายปาก็โอ้ยสอบถามเขาไปทั่วแล้วก็จะโทรช่วงนี้นะโทรไปที่สถานทูตก็ติดยากมากแล้วแทบจะไม่ติดเลยก็ว่าได้นะคะ เลยปวดหัวเนาะตอนเนี้ยนะคะเดี๋ยวยายปาจะมาทำนะเรื่องเกี่ยวกับวีซ่าของคุณตาให้ฟังเด้อพี่น้องนะเอาคลิปนี้ยายปาก็ต้องขอตัวลงก่อนเด้อจ้าสวัสดีค่ะ